โฉมหน้าสามีพันล้านของคุณอ้อนเกวลิน วันนี้จะพาทุกท่านนะคะมาติดตามสำหรับเรื่องราวของสาวคนนี้ค่ะ เธอเป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่ายังคงฮอตตลอดกาลจริงๆ อดีตนางเอกในยุค 90 ค่ะ ล่าสุดควงสามีพันล้าน ที่ชื่อว่าคุณคมนิคม มาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ถึงสาเหตุที่ไม่เปิดตัวสามีออกสื่อค่ะ เพราะว่าสามีเนี่ยเป็นคนนอกวงการ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกสื่อไปทำไม ก็เคยมีรายการติดต่อให้ไปออกคู่กันบ้างนะ แต่ก็คือไม่อยากไปค่ะ ในส่วนตัวแล้วคุณอ้อนเป็นคนที่เปิดเผย ไม่ได้ปิดบังอะไรด้วย แต่ก็ไม่ได้มีใครสัมภาษณ์ หรือว่าถามถึง ก็มีการโพสต์ภาพคู่ในสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ มีบ้าง ซึ่งในครั้งนี้ เจ้าตัวก็เปิดเผย ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นรู้จักกันในบริษัท ฝ่ายชายเป็นรุ่นพี่ เวลาเจอกันก็ยกมือไหว้ทักทายพูดคุยปกติ จนผ่านไป 5 ปี ต่างฝ่ายต่างโสดก็เลยคุยกัน ศึกษากัน จนในวันนี้นั้นก็อยู่ด้วยกันมาถึง 12 ปีแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆเลยแหละค่ะ